สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับเจ๊แดงอยู่ที่ ปู่จอมปลวกเนาะค่ะเนาะงวดก่อน บ่เข้าอ่างวดพุ่นหนึ่งห้าเก้าเข้าเต็มเต็มงวดก่อนนี่ สามห้าเจ็ดไปเท่งเอาโอ้ยหลายคัก มักคักบ่พลาดเป้าบ่ออกงวดนี้ก็มาตามคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ มันเคยเพิ่นเคยถูกก็คิดว่าสิถูกอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมมาตามฮอดที่ฮอดหม่องแล้วก็ มื้อวันที่สิบสามผ้าป่าปู่โคตรแม่นจังหวัดอุบลราชธานีผู้ใด สนใจอยากร่วมทำบุญนำก็ตามเบอร์บัญชีคือขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะท่านผู้ชม ผ้าป่าสร้างศาลารวมใจหนีน้ำท่วมเนาะ ปู่โคตรแม่นจังหวัดอุบล วันที่สิบสามร่วมทำบุญนำกันค่ะ ร่วมทำบุญด้วยกันได้นะคะตามเบอร์ขึ้นให้หน้าจอเบอร์บัญชีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ครีมจัดโปรที่ พันพันสามร้อยแถม ชุดละพันสามร้อยคือเก่าแต่แถมสบู่เนาะค่ะเนาะ แถมสบู่เจ๊แดงหนึ่งก้อนจัดโปรลดราคาเนาะค่ะทักมาตามไลน์เบอร์ขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวโทรเข้ามาเนาะ ศูนย์สามเด้อ
บัดอันทางคำบนนั่นบอกบอกบอกแม่ออกหันบอกศูนย์แปดศูนย์เก้าเด้อ
นั่งเก้าอี้
กูมันไปตอกเอาแต่ศูนย์เก้าศูนย์แปดมันคือเด้อโอ้ยจะเป็นว่า
บ่ซื้อคือกันละปู่บ่มักเนาะ
โอ้ยไผสิว่ามันสิมาออกจักเที่ยเนาะศูนย์แปด แปดแปดศูนย์ศูนย์แปดมันออกยาก มันเลยมาออกซะเลย
เอากาแฟบ่
กาแฟบ่เดือน
บ่ค่ะบ่ กินมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวกินอีกก็ได้ได้อล่ะ
บ่ค่ะ บ่ สิกินข้าว
บ่ได้ว่ากินน้ำกินอีกนะบ่ได้ว่าได้ล่ะ
ค่ะ พอแล้วค่ะ
กินบ่ได้ปู่
อืม มาตามปู่เนาะ
โอ้มันมากินกับเจ๊ด้วยกันนะบ่บวกเลย
ค่ะ
เนาะ หาแปดหาเก้าปู่บอกกันบ่มัก
อืม
เออมันก็ละลืม ว่านั่น ปู่บอกสองตัวนึง
อืม
ย้านบ่เชื่อล่ะ <laughs> เลขอีสิยึดถึก
มันหลายตัวเนาะ เราก็บอกไป เราก็มักแหน่บ่มักแหน่เนาะ
มันเกิดเมื่อกี้เมื่อกี้หลุดเลยหลุดบักใหญ่เลย
ค่ะ โอ้ยไปเท่งเอาหลายปู่เจ็บหนักคือกันนำปู่นี่ปกติสิบ่ซื้อเด้
เจ็บผมก็เจ็บหลาย
คิดว่าเชื่อปู่มันต้องออกคือปู่ว่าซั่นเด้
ผมก็ว่าบ่หน่อยเด้มันเกือบสามหมื่นเด้
บ่
ผมเล่นนะ
ออกออกจากปู่กับเข้าสว่างเลยแหมพากันไปเอากระเท่งเอากับเพชรพารวยโอ้ยสามห้าเจ็ดเท่งเอา
บ่บ่บวกบวกเลย
ของปูนั่น
ถือตัวมักแล้วเนาะ
ของปูมันออกมา ศูนย์อยู่ใต้สามอยู่เทิง ปูเลยว่าศูนย์สามเลย
ค่ะ
บดว่ากลับสามศูนย์เดียววันว่ากลับ
ค่ะ
ก็เลยว่าได้
ค่ะ
วันนี้ไปบอกแม่ออกมันนะศูนย์แปดกับศูนย์เก้าเด้อ
ค่ะ
ปูไปไปซื้อเอาแต่ศูนย์เก้า ก็เลยบ่ได้จักอย่างโอ้ย
ไปเท่งเอาอัน
ก็สิว่าบอกแม่ออกมันฝันว่าไปกลางม่วงไว้เลยเป็ดก็มาติดปลาไอ้ไก่ก็มาติดตายเบิดทั้งสองก็เลยว่าศูนย์แปดศูนย์เก้าก็ว่าแต่ตอนนี้เราแก่สู้แม่ออกบนน้องหลวงฟังเขาเจ้าก็สึกหลายคนอยู่ดอกว่า
ครับ
โอ้ย
พากันลวงเข้าไปกับเพชรพารวยไปทื่นเอาอยู่สว่างโอ้เป็นของเฮาคักๆ
ผมบอกกับว่าปากก็บอกอะ
<laughs> บ่เคยซื้อหลายปานนั้นเด้ไปซื้อ
งอมตอนนั้นบ่ทันออกจากกุฏมอมโทรไปถามปู่ถูกเลขบ่ถูกหาหยังซื้อบ่กลับว่าซั่นว่า
<laughs> เอาเอาคักๆเฮาว่าซั่นเด้
มันเขามาหวดเขามาหวดละสามหมื่นหกหมื่นแปดหมื่นเนาะ
ค่ะ
แสนสามแสนกว่าเนาะ
ค่ะแม่นถูกมาตั้งห้างวดเนาะ
ถือมาสอดเด้แค่ค่าต้องหันน่ะ
ตรงๆเนาะ งวดงวดแปดอันสามกับห้าสามเนาะได้คักเนาะสามหาเนาะ
เมื่องวดนี้งวดนี้ยังไงครับงวดหนึ่งหาเก้าเลยนะ
โอ
ผมเนี่ยเกือบ้สี่แสนหมดนะ
ได้เต็มเต็ม
ซั่นแล้วอันละเสียปู่เลยจังว่าไปเท่งเอาน่ะเฮ้ยอะ
ไม่ว่าผมปากก็บอกไหม
เอามาแบ่งกันกับอันเพชรพารวย <laughs>
ถือมาหางวดซ้อนนะคะท่านผู้ชม
บอกบอกเลย
งวดเฮาว่าสิเอาคักๆมันบ่ได้เนาะปู่
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นแข่งตัวใดนะคะ
ใครอยู่ปู่ถูกคักๆเลยเดะห้าเก้าเอ้ยหนึ่งห้าเก้า
หาเก้าต้องตรงเลยนะ
ถูกสามตัวแม่ดอลลาร์เพิ่นเพิ่นให้สามตัวแหมมื้อโค้งมื้อสุดท้ายนะ
บ่ครับ อ๋อ แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ได้ตัวใดครับ
เฮาบ่ได้ลงคลิป บ่ได้บ่ถูก
บ่ถือ
สามห้าเจ็ดละดังระเบิดระเบ้อ
ครับ
ดังคัก
เลขเป็นเลขอั้นเขานะ
ไม่ถือไม่ถือเรียกดังก็เจ้าเนาะ
มันดังถูก
ครับ
อั้น
เลขดังเขาเจ้าแหม
เป็นเลขกันพร้อม
มาทุกสำนักนี่หม้องใดก็ได้บัดนี้ห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดนะ
ไผสิบ่เล่นแต่ปู่ก็ยังเล่นเด้ว่างั้นห้าเจ็ดเจ็ดห้า
เออ อืม สิมาออกงวดนี้เด้อว่าออกงวดนี้เด้อ
นั่นแต่เก่านี่ละ
ฮะว่าอย่าว่าเถอะปู่
เพิ่นว่านำตัวเก่าเพิ่นว่า
งวดอันที่ว่าอั่นห้าแปดห้าเก้าตัวเก่านั่นล่ะมันยังบ่ซื้อเด้อบ่เชื่อ
มาตัวเก่าเลย
ฮะโอ้ยปู่
เพิ่นก็ซื้อห้าเจ็ดห้าเก้านั่นล่ะ
นำตัวเก่าติปู่ก็บอกอีกตัวหนึ่งเจ็ดเก้าดิเนาะปู่เนาะโอ้ยเถิกกับเจ๊แดงมักคักงวดว่างหันเจ็ดเก้าห้าห้าเจ็ดเก้าปู่บอกนะ
ครับ
กับอันอันสามห้าเจ็ดว่าซั่นเด้โอ้ยถูกแต่ตัวดังๆวันนี้ตัวเก่าตัวใดปู่
ซุ่มเก่านี่ละ
โอ้ยอย่าว่าซุ่มเก่าเถอะว่าตัวโลดยังบ่บ่เจ็ดเก้าบ่มีในอันนั้นเด้เจ้าใดก็บ่มีเด้
เต็มบ่
บ่บ่มีคนซื้อบ่มี
บ่มาเก็ตเก่างวดนี่นะ
บ่มีอาจารย์ใดให้เจ็ดเก้าเด้
งวดงวดนี้มันบ่มักดอกเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดนี่มีหน่อย
ผมมาหาสาม
ห้าสามบ่ปู่
ครับมาหาสามที่มาหาสาม
ห้าสามแต่ว่ามันเต็ม้แล้วเด้อล่ะ
โอ สามห้าเจ็ดเนาะอ๋อก็
เดี๋ยวทุกเก่ายังว่าคนนี้ทุกเก่านี่นะ
ตัวเก่า
แค่กระทางมัน
สามเจ็ด สามเจ็ดนำเนาะปู่
ก็ตัดเอาเนี่ยสามตัวตุ้มนี่แหละ เอาตุ้มเก่าอย่างเดียวยังว่า ถ้ามันถอยขึ้นครึ่งวันนั่นน่ะครึ่งหนึ่งหาเก้าอ่ะ
เจ็ด อ๋อ
ให้มันย้อนสอนนะ
อ๋อ เดี๋ยวมันย้อนสอน งวดนั้นเพิ่นให้ หนึ่งเออเพิ่นให้บอกห้าแปดห้าเก้าเพิ่นก็ถูกหนึ่งห้าเก้าเต็มๆเลย
ผมก็ได้เยอะเท่าไรห้าร้อยคูณสี่ร้อยก็เลขมัน
ป๊า ด
ร้อยกว่าตัวหนึ่งหาเก้าตรงๆเลย
อืม
เขาจะมาเขาจะใจบ่เตรียมอีก
อืม
ใจแปดเจ็ดตัวเก้าสิบกว่าใจมาเจ็ดสิบหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
น้ำมันถือหลายแต่คะแนนมันมันหลายหม่อง หม่องแปดสิบก็มีหม่องห้าสิบก็มี
เลข
ตัว
สามห้าสามเขาว่ามัน
ตัวเก่าล่ะปู่
คันคันมันก็จะใจเตรียมเหลือสี่แสนกว่าพุ่นน่ะ
มันอั้นแล้ว
อ๋อ
เขาบ่ขายแล้ว
ซื้อไว้หลายแล้วเหรอสามห้าห้าสาม ว่ามันซื้อไว้หลายอยู่แสนสองแสนอยู่
รายราคาร้อยหนึ่ง
อ๋อ
ห้าร้อยคูณห้าร้อยหนึ่ง
อ๋อตัวเดียวตัวเก่า
ครับ
เพิ่นบอกว่าตัวเก่าตัวเก่าก็ถูกเลขปู่โคตรแม่น
ตกเก้างวดที่ผ่านมา
ห้าของปู่โคตรแม่นห้าสามเจ็ด
ครับ
ของปู่สามห้าเจ็ด อันไปเท่งซื้องวดก่อนกับอัน
แต่ว่ามากบานนี้มากตัดถ้าถ้าตัดสองตัวนี้มากหาเจ็ดแห้งขนาดเด้
ห้าเจ็ดบ่ปู่
ครับ
ยังบ่ได้ซื้อจักบาทเลย
ตัดสองตัวได้นี่นะ
บ่ทันได้ซื้อหกประตูเดะ
ตรงกันกับปู่สามแปด
ก็ซื้อแล้วห้าเจ็ดน่ะแม่
ฮะ
พหัสนี่มันซื้อแล้ว
แม่บ่ทันซื้อจักบาท
ซื้อแล้ว
ซื้ออยู่ไส
ตรงกันกับปู่สามแปดนะครับ
แม่บ่ทันซื้อจักบาท
ตรงนั้นมันเออมันตรงกัน
แม่บ่ทันซื้อจักบาท
พหัสมันซื้อ
ถ้าตัดสองตัวเด้
บ่
ตัดสองหางอ่ะนะ จากสามตัวมาตัดสองหางอ่ะนะ
ห้าเจ็ด ค่ะ
มักหามักหาเจ็ดแห้งขนาดเลย
สามห้าเจ็ดคือเก่าแม่นบ่ปู่
ครับแต่แต่ไปไหนก็บ่รู้ได้ล่ะ
เขาเจ้าว่าดับทั้งบนทั้งล่างห้าเจ็ด
โอ้ยมันบ่ได้ปกติบ่ทุกลูกยิงอืมลูกคือปองอ่ะนะแค่แค่กูลูก
<laughs> คูปองใส่ไว้ทุกลูกว่าซั่นท่านผู้ชมเอา
อืม ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเทกูลูกว่าว่าลูกดีบ่เทกูว่าได้มันบ่
ค่ะ
ใช่กูลูก
หลายคนแค้นแล้วเด้นั่น
นั่นล่ะว่าเรียนนี้ว่าดับกันมานี่ล่ะว่าเลขดับกันมาโลดนั่นน่ะ
ย้อนเลขดัดนี่ละ นะ หลายคนแค้นแล้วเด้
ดับมันมามาเลขดับ
มันบ่ดับ
แค้น
นี่ดับแค่
ดอกเลขหัน
คัก
นั้นนั่นน่ะ
ครับ
ย้อนว่าดับนี่แหละกูเลยบ่ถูกก็ว่านะ
อืม
เสียกูโลดว่าติกูว่ามันบ่มาว่าติ
โทรมาบอกเจ๊แดงเจ็ดห้าน่ะดับทั้งบนทั้งล่างนะ
แต่แท้มันก็มา ปูยังบอกเลยว่างวดวังหัน
อ่า
เลขมาสามกับศูนย์ ปูยังบอก เขาเจ้าก็ถือตัว
งวดนี้สั่นปู่ตัวใด
ว้ายซาเลขฝันปูนั่นปูฝันเห็นแตาป่า ได้แตาป่าเด้
เนาะ ปานได้ได้จับปลาเสียเงินตามตำราน่ะ
บ่แม่นเสียเงินแล้วปลาติดเบ็ดพร้อมน่ะ
ติดเบ็ดเจ็ดแปดนี่บ่มีเลยบ่ซื้อ
บ่มีก็ซื้อเจ็ดห้าห้าเจ็ดหมู่นั่นแหล้วคือเพิ่นเว้านั่น
น้ำเพิ่นเหรอซื้อน้ำเพิ่นเลยติเนาะปู่
อืม
ทั้งฟันแค่กับรถนี่แหละ
อืม
ปัจจุบันแปดหนึ่งกับสองแปดกันแต่มันเด็กบ่งามเลยได้จะไล่
อ๋อแปดหนึ่งกับสองแปดเลขงามนี่ปู่
ปันว่า อันเกี่ยวกับว่าในล่างรถเทสรถแต่งรถเอรถอะนะ
อ๋ออ้าวสิบ่ถูกแล้วบ่เลข
เอาตัดศูนย์นั่นออกง่ายๆเลยเอาสองแปดหนึ่ง
แต่ว่าอันบ่เคยฝันเกี่ยวรถได้ภาษีมากแต่ก่อนก็ฝัน
ค่ะ
ฝันตามขึ้นซ้อนเลย
เขียนลงไปเลยสองแปดหนึ่ง
ปูยังก็แม่
ก็ปู่หยังแล้วบ่ได้ปู่จอมปลวกเพิ่นบ่อยู่กับจอมปลวกแล้ว เพิ่นย้ายมาอยู่กับอันนี้แล้ว
ที่บอกเราอยู่เวียนน้ำกันไปละแต่มันมาเนี่ยมันอยู่พี่แหละมันมามันมาหากระไร
ค่ะ อ๋อนิมนต์มาแม่นบ่
มันมาไม่อยู่พี่ละ
ปูปูยังก็
นิมนต์มาอยู่พี่ปู่จอมปลวก
ปู่จอมปลวก
ปูจอม
เงื่อนเพิ่นบ่มัก
อืมแม่นอยู่คนหลายเนาะ
เขาเจ้าไว้อยู่เพิ่นเจ้าจัดมันก็บ่มัก
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดทางนี้
อ๋อ คนหลาย
ไม่บอกผมมาอยู่พี่
ปู่จอมปลวก ปู่เพิ่นก็สิมาอยู่นำนี่ล่ะเนาะปู่
โอ้ยไปอยู่ไสบ่ก็นำไปหรือ
มันบ่ได้อยู่นำหมา
ค่ะนิมนต์เพิ่นมาเชิญเพิ่นมาแล้ว
จอมปลวก สามห้าสามสามห้าเจ็ดบ่ปู
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
เน้นๆคือเจ็ดหาเนาะ
ห้าเจ็ดตัวเพิ่นมัก
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
กับรถเพิ่นน่ะเลขรถนั่นสองแปดหนึ่งอ่ะไป
คือซ้ำนี่ละก็บ่ที่หลายแต่ว่ามันที่หลายหางแต่ว่าตามเหรียญหลายเจ้า
ห้าเจ็ด ย้อนปู่บอกตัวเก่าจั่งซี้ล่ะก็สิบ่มักงวดนั้น
เออนั่นน่ะมันอยากว่ามันตัวเก่าเนี่ยมันมันต้องพยายามมันยังมันสองตัวมันยังมันย้อนสอนมัน
เออ งวดนั้นบอกห้าเก้าแล้วบัดรอบรุ่นมาก็ยังบอกตัวเก่านั่นล่ะเพิ่นว่าเอ้า
เอาเห็นมันออกน้ำก้นหลายเที่ยวเด้อละปู่ก็ได้
ท่านผู้ชมเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะปูจอมปลวกอืมถูกมาหางวดสอง
ห้าเจ็ดเนาะค่ะ
เนี่ยมันอยู่บนโคกแล้ว
สามห้าเจ็ด
แคปหน้าจอไว้ เฮงๆรวยๆเนาะ
มันก็มักส่วนตัวเนาะ นี่เรียกผมถือผมมาสั่งนี่เลยได้ก็ได้ผม
เนาะ
นี่เด้สิเฮ็ด
ได้ก็ได้ก็ได้ผมได้รถเขามาสั่งนี่เดือนเขามาสั่งกูก็
อ๋อค่ะ เอา
ผมที่อย่างไรอย่างไรนี่นะ
ถูก
นั่นเด้
แล้วมาก็มานั่งก็สั่ง
จักสอง ถูกจักสองสามงวดก็ได้ท่านละปู่
ครับ
ได้เท่าละศาลาเอา
อันนี้สร้างก็ได้แล้ว นั่นก็มาที่ยี่สิบที่สอง
บุญสิได้สร้างศาลาเด้อปีนี้ปู่
ก็มาสั่งมาเนี่ย
เอา
มีแต่สั่งกับสั่งปีนี้
เออ สามห้าเจ็ดหกกลับบ่เดือน โอ้ใส่หกกลับ
ถูกกลับตัวให้เพิ่นนั่นเนาะ
ของปู่เน้นห้าเจ็ดมักห้าเจ็ดแน่งเนาะอันนี้เลขรถปู่
แล้ววันนี้ห้าเจ็ด
เลขรถปู่เนาะค่ะ
ครับเลขรถนี่แหละแปดหนึ่งแปดสองนี่แหละ
แปดหนึ่งแปดสองเดือนจะเก้า
อืมก็ดัน
แล้วแต่
แปด
ละเพิ่
ผู้มาก
หนึ่งแปด
นมักเออ
หรอวะ
สองใส่ด้วยเนาะ
เพิ่นมักแบบใด
อืมอันนี้อันนี้เลขเลขรถ
สามห้าเจ็ด
รถหมัน
บอกแล้วงวดก่อนซื้อตั้งหลาย
<laughs> รถหมัน
ปูซื้อหลายปานใดครับรถ
สามห้าเจ็ด
ซื้อสิบสอง
สิบสอง
แสนหนึ่ง
นี่เห็นนะ
แสนสอง
มาแต่งข่อยมาเฮ็ดมี
แสนสอง
เอาท่านผู้ชมรวยๆไปนำกันกับ
แขกใหม่ก็หมื่นกว่าบาท
ครับผม
เลขปู่จอมปลวกเนาะค่ะเนาะ
ข่อยมาเซ็กแอร์เฮ็ดหยังไหม
ได้ห้าแปดติ
มันออกมาจะได้แปลกก็ได้ต่อไป
เห็นห้าแปดปู่เห็นห้าแปดว่าซั่นปู่ว่า
จะก็ได้หาแปลกก็ได้นะ
เป็นห้าแปด ห้าเจ็ดห้าแปดนั่นอยู่ใกล้กันแล้วเนาะปู่
มันแต้มเดียวนะ
อืม
ถ้าเสียกลับไปขึ้นหนึ่งแต้มหนึ่งเดียวนะ
ค่ะ ขึ้นลงห้าแปดกระดังนี่ปู่ซื้อได้บ่บัดนี้
ซื้อไปโดนแล้ว
นะ
เพิ่นซื้อไว้โดน
ซื้อตะงวดคนนั้นซื้อตะ
บ่
เพิ่นซื้อไว้ก่อน
งวดคนนั้น
โอ้ซื้อไว้ก่อนแล้วติห่วย ตัวนี้ละตัวหนึ่งตัวดัง
ซื้อในบ่ได้แล้วอยู่ในไม่มีแล้ว
อ่า
เลขดังละห้าแปดนะ
เออ
ห้าเก้ายังบ่ดังดอห้า
สามแปด
อืมเพิ่นเห็น
แปดเด้อ
ปูสามแปดเน้นชุดเดียวเลย
อยู่จอมปลวกค่ะ ตัวใด
ล่างครับ
ไปปู่ใด
ปูสามแปด
ปู่สามแปด
เน้นชุดเดียวเลย
บ่
บ่ต้องกลับ
ซื้อไปก่อนแล้วห้าแปดนะห้าเจ็ดห้าแปด
อ๋อบ่ อ๋อค่ะค่ะ อืมสาธุเอารวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะห้าเจ็ดห้าแปดปู่ว่าเนาะ